สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสู่คู่สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน มื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องแม่น้องวายุเนาะ กับบรรยากาศยามค่ำๆ แด่พี่น้อง ก็ไม่ค่ำ บ่าย 2 บ่าย 3 พี่น้อง สบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดีป้าลุงนะ สบายดีป้าลุงนะติ ยุ น้องวายุก็มีสบายดี
บัดอันมีถ่ายละซ้อมได้พี่น้องเอ้ย สบายดีป้าลุงผู้เดียวเด้อ สบายดีป้าลุงไว้ไหม ไปไหม มื้อนี้เฮาจะไปเปิ้
สบายดี สบายดีป้าลุง มันสบายดีป้าลุง นี่น้องวายุจะไปเอาผักกะเดาวัน
มื้อนี้เฮาสิพาน้องวายุไปเลาะทุ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิไปเปิ้เนาะ น้องวายุก็พาจะไปแล้วพี่น้อง ไปเลย ไปพี่น้องนำไปเบิ่ง ถึงจุดหมายปลายทางแล้วพี่น้อง ก็คือมาเอาผักสะเดา กล้องเฮาก็มีเยอะนิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาเอาผักสะเดาเนาะ ผัก คันแม่นบ้านผู้ไทยก็สิผักกะเดานะพี่น้อง บ้านผู้ลาวนะผักเปิ้ โอ้ย เริ่มตาพี่น้องเอ้ย มันแดดเนาะ ย่าไปเครือพอ ผ้าพอได้ น้องวายุก็ถือกระต่าเตรียมแล้วพี่น้อง สบายดีป้าลุงก่อนลูก สบายดีเด้
สบายดี
<laughs> เก่งขนาดวะ ลบบัดนี้ลบพอ พอสิตัดลงมาเฮ้อเก็บ เฮ้ออยู่เก็บ มื้อนี้มาห้ามอย่าเอาผักกะเดาไปเฮ้อพุ้นละลูก เอาไปเฮ้อพุ้นละ
เอาไปเฮ้ออายุ
โอ้ย เอาไปเฮ้อตาพร เอาไปเฮ้อตาพร เอา
มีเฮ้อ
มีเฮ้อ มีเฮ้อเฟอเอ็ดนั่นละสะ มาหา อันนี้อายุไม่จะไปอ่ะ ไม่จะไปหาตาพรนะ มีจะไป ไปนี่ ไปก็เอาไปเฮ้อละวะ เด้อพี่น้อง วันนี้ค่ะมาเอาผักกะเดาต้นเก่าต้นเดิมนะพี่น้อง เอาไปพาบ่าวผู้ไทย บ่าวผู้ไทยเพิ่นสั่งว่าเฮ้อเอาผักกะเดาไปเฮ้อได้เนาะ มื้ออื่นบ้านเพิ่นสิมีงานพี่น้อง งานพี่เลิกกะท่าไปเบิ่งไปสมนำกันมื้ออื่นเช้าพุ้นพี่น้อง แต่กี้ทีแรกแม่น้องวายุว่าสิเอาไปส่งให้เพิ่นตอนค่ำนะพี่น้องเนาะ และบัดนี้เลย แม่น้องวายุกับคันไปค่ำพอมื้ออื่นกับแม่น้องวายุก็ เอ้ย แม่น้องวายุก็ต้องไปอีกนะ แม่น้องวายุก็เลยคิดว่า แม่น้องวายุเอาแล้วนี่ แม่น้องวายุก็สิต้มไว้ให้เพิ่นเนาะ โละไว้ให้เพิ่นเรียบร้อย มื้ออื่นแล้วก็ไปแล้วก็กินโลดนะพี่น้อง มันจะมีหญ้า เพราะว่าคันเฮาไปรอบค่ำนี่นะ มันค่ำแล้วเด้ นี่มันก็ 4 โมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าตะกี้ว่าเฮ้อไปส่งแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ก็ไปดอนนะพี่น้อง แม่ใหญ่ก็เพิ่นมาเพิ่นเลยจะเฮ้อเพิ่นไปเนาะ นี่สับอยู่ได้พี่น้อง อุ้มถุมอยู่ หลบก่อนลูก หลบก่อน ລູກຊາຍກໍຢູ່ດີກໍຢາກເປັນຜູ້ຍິງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ເປັນຜູ້ຊາຍແລ້ວຢາກເປັນຜູ້ຍິງ. ນັ່ງຖ້ານັ້ນແລ້ວລູກ. ອັນນີ້ກໍຢູ່ແຄມບ້ານເລີຍເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ໃກ້ບ້ານ. ມື້ອື່ນບ້ານບ່າວຜູ້ໄທເພິ່ນຊິມີງານເນາະ ເພິ່ນສັ່ງຜັກຕົ້ນຫອມ ຜັກກະເດົາໄປໃຫ້ເດີ ເພິ່ນວ່າບ້ານເພິ່ນມັນບໍ່ມີ ເຮົາກໍເລີຍຈັດໃຫ້ພີ່ນ້ອງ. ຜັກກະເດົາບ້ານແມ່น้องวายุນີ້ມີໄດ້ອຶດພີ່ນ້ອງ ໃຜຕ້ອງການມາເອົາໂລດ ເຍອະແຍະ.
ພໍ່ມາຈັດໃຫ້.
ປາດ ຄືເອົາລົງງາລົງ ໂອ້ ຜັກກະເດົາຕົ້ນນີ້ເຂົາວ່າແຊບ ໄມ່ຂົມ ກິນກັບລາບໄກ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກ້ອຍກຸ້ງ ລາບຊີ້ນກໍໄດ້ ແຊບ ສຳລັບຜູ້ມັກຂົມໄດ໋ ຜູ້ມີມັກຂົມກໍກິນບໍ່ໄດ້ຄືກັນພີ່ນ້ອງ. ໂຕກໍຫື່ນສູງແທ້ ເຮົາກໍຕ່ຳໆກໍໄດ້ຢູ່ເນາະ.
ຫາເລີເອົາຜູ້ມັນເປັນໝາກ.
ງ່າໂຕນັ້ນໄດ້ຜູ້ຕ່ຳໆນະ. ແມ່ນຄວາມລູກ ເອົາກະຕ່າມາລະແມ່ລູກ. ຢ່າໄປເຄີ ເຄີ ຢ່າໄປເຄີ. ໂອ້ ໂອ້ ເຈັບແລ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ກ່ອນອື່ນກະຝາກກົດໄລກົດແຊເດີພີ່ນ້ອງ ກົດຕິດຕາມເນາະ ຫຼືວ່າກົດກະດິ່ງ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ເພື່ອຊິມີພາດຄລິບໃໝ່ໆຂອງແມ່น้องวายุເນາະ. ເອົາໄວ້ນັ້ນກ່ອນລູກ ໄປແລ້ວຈັ່ງເກັບທີດຽວ ເຮີພໍ່ຕັດລົງມາຫຼາຍໆກ່ອນ ຈັ່ງເກັບເທື່ອດຽວເນາະ. ເຮີພໍ່ເອົາມາລົງມາຫຼາຍໆກ່ອນ ຈັ່ງເກັບເທື່ອດຽວ. ກິນດິບກໍໄດ້ອະເທີ.
ໄດ້ແລ້ວ ຜູ້ມັກຂົມກໍ
ຜູ້ມັກຂົມກໍກິນໄດ້ແລ້ວເນາະ ກິນສົດໆບໍ. ແກງໃສ່ເຫັດໂປະພີ່ນ້ອງ ແຊບໃບມັນນະເນາະ ຂົມໆ ອຸ້ມທຸ່ມເຂົ້າກັນ. ແກງໃສ່ເຫັດປວກ ແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງ ຍາມເຫັດໂປະອອກກະ. ຫຼີງອຍຕົ້ນໄມ້ ຫຸ່ນສູງອີ່ຫຼີເຫັນວ່າກໍໄດ້ ງ່າຕ່ຳໆໄດ້ກໍມີເອົາ. ເພິ່ນວ່າຢ່າໂສເບິ່ງ ໂສຫຸ່ນຕົ້ນໄມ້ບໍ. ເດີນຟ້າແຈ່ມໃສດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ອາກາດຮ້ອນນິດໜຶ່ງ ມື້ອື່ນຊິໜາວຫຼືຊິຮ້ອນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາກາດກໍປ່ຽນຢູ່ຄູ່ມື້ຊ້ຳວ່າ.
หลังจาก
สบายดีพี่น้องอีกรอบ
ลงจากต้นไม้แล้วก็มาเป็นมือกล้องมานี่พี่น้อง มือกล้องให้แม่น้องวายุ แม่น้องวายุเป็นผู้เก็บได้บัดนี้ เปลี่ยนแผนก
มีกันเนาะพี่น้อง
ส่วนน้องวายุเขาก็พู้นแหละ งอมๆ ผู้เดียวจักเฮ็ดเปื้อ
ดิ้นขี้ดิน เอาแบบแก่ๆ เลยบ่
ใบเอานำเลย เบอร์แก่มันกะ
สับขนาด
ถ้าไปใบอยู่เฮือนก็ได้ บ่คันใบแต่อยู่พี้มัน ใบอยู่เฮือนมันก็สิเต็มกะต่าก่อน แต่ว่าใบอยู่พี้ก่อน แต่ว่า นี่หลายๆ พี่น้องพี้ นี่พ่อน้องวายุ
ซีนพี่น้อง
พ่อน้องวายุพันลงมาก็หลายเติบพู้น
ใครสนใจก็มาเอาได้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านนาหว้าเด้อพี่น้อง
เบิ่งหมากมันนี่ เบิ่งก็คือพี่น้อง ป๊าด
ผักกะเดาบ้านนาหว้านั่นหลายพี่น้อง
โอ้ย ดอกแบบนี้แล้วผู้มันแซ่บนะ
แซ่บ
ดอกกะหญ้าแบบนี้นะ ต้องการแบบนี้แหละ เบอร์มีต้องการบ่เลยพี่น้อง ต้องการดอกมัน ใบเอานำเบอร์มันนะ เบอร์มันนะ ใบเอานำเด้อ
ค่ะ คุณผัว สั่งได้สั่งดี
ก็อย่าเฮิมเสื้อกะต่าก็ได้ หักๆ ของมายังใบเบอร์มันเนาะ จังเสื้อกะต่า
ก็ยาก
มันก็เลอะแต่ว่านะ
อุ้ย หยัดออกก็ได้
หยัดมันก็ย่อแย่หมด
จะถ่ายอยู่ด้วยนะ
นี่ๆ โอ้ ตัวนี้สับขนาด หักก่อนจังบาดพี่น้อง โอ้โต โอ้ พวงบักใหญ่นะ อ่ะ เก็บอยู่เฮิงเติบพุ้นเด้อ นี่หลายเติบ
บ้านบ่าวผู้ไทยอึดผักกะเดา เพิ่น
น้องวายุมาแต่ไสน้อ
เก็บซอยแม่แล้วแม่ลูก
เก็บ เก็บ เก็บซอยแม่แน่
ไว้
สบายดีป้าลุงแหละ
สบายดีแล้ว
สบายดีแล้วบ่ คือเฮ็ดหน้างอแท้ เป็นแนวเด้อ ฮะ ฮะ น้องวายุคือเฮ็ดหน้าบูดหน้างอแท้
น้องวายุขี้ไห้
น้องวายุก็ย่างมาก็มีป้ามีว่าวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหน้าบูดอยู่ เพิ่นหายเพิ่นมาเด้ พูดออกกำลังกายแล้วบัดนี้
บึดจำบึด บึดจำบึด บึดจำบึด
ออกกำลังกายแล้ว ตะกี้เราดิ้นอยู่ผู้เดียวอยู่ ไปอีกแล้ว ไปแล้วพี่น้อง แล่นแล้วบัดนี้ เสร็จ อย่ามือป้าพอบ่บัดนี้ อย่ามือป้าก็ได้ ให้ท่ากันก็ได้ อย่าแล่น อย่าแล่น มันฮ้อนนะ
ขี้ฝุ่นนี่เอ็ดลูก
โอ้ ดอกตัวนั้นแห่งเด็ก จะมีได้ฮอดเบอร์สับกันนะ
กินกับกระลอยกรุ้ง
สู้ลาบซี้นไม่ได้ดอก
ซี้นปะ ซี้นเถอะ
อยู่ออกกำลังกาย โอ้ อยู่ออกกำลังกายแล้วพี่น้อง อยู่ว่าอยู่ออกกำลังกาย
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ มาเก่งแท้ออกกำลังกายบัดนี้พี่น้องเอ้ย ออกกำลังกายยามแดดๆ บัดนี้
นั่น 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 นั่น
โธ่ ออกกำลังกายยามแดดๆ พู้น
อย่าดื้อ อย่าดื้อ
มักย่องเด้อน้องวายุกับพี่น้องเอ้ย ย่องเอาละไข่แน่พี่น้อง คันมีย่องนี่ อย่าบ่ดื้อจะได้คันมีย่องนะ อย่าไป มาแม่ มาแม่ มา มา มา
ดอกนี่มันแก่เลยจ้ะ
นั่นเลย มีแก่แล้วเอารถ
บ่าวผู้ไทยเอ็ดไปเด้อนะพี่น้อง เพิ่นจะสั่งผัก
โตเบอร์มันเอาออกนะ
ถ้าลุ้นนำกันมื้ออื่นพี่น้อง แต่เช้าๆ เฮาสิไปแต่เช้าๆ แต่ตี 4 โลด
เอาไปฮุบขี้ดินมาติ ดินขี้ดินให้น้องอยู่นี่กะ
ลูกอย่าฮุบ
อย่าเอ็ดเย็ด
ตาผอนสิฮ้าย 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 ตาผอนสิฮ้าย
เย็ดยันตาผอนฮ้ายเด้
เอาเบิ่งแม่เสื้อนี่
เต็มกันตาเลยพี่น้อง แต่ว่าผักเขานะเก็บยังบ่ทันหมดอยู่ ผู้ อย่าเอาไป อย่าเอาไป
หนักนี่
หนักเลยเฮ้ย มันนั่นนะเฮ้ย ออกกำลังกายแล้ว โอ้ย
แก่อะบ่
อย่าเอาตัวผู้เบอร์มันแก่นะ เด็ดออก
กำลังกาย
อยู่ออกกำลังกาย เออ
มันตัวผู้เยอะเบอร์ดิสะ
เบอร์มันก็เบอร์อ่อนมันก็ได้อยู่เด้
เบอร์นี่คือใบเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ไทยเอิ้นเบอร์
ใบไม้
ล้มเด้อเฮ้ย ล้มเด้อเฮ้ย
หยังหลาย เต็มกระตาแล้วพี่น้อง
แม่น้องวายุเพิ่นเมื่อยเก็บแล้วพี่น้อง
อุ้ย เจ้าของจะเก็บนะพี่น้อง หาว่าว
เปลี่ยนกัน
ขี้โต๊ะเบเบะเนาะอยู่
เป็นมือกล้อง เป็นมือกล้อง เป็นมือเก็บ
เปิ้นผ้ากะงามๆ อันนี้ท่งไฮ่ท่งนานะพี่น้องเนาะ หญ้าเขาตายหมดแล้ว มันมีเขียวซ้ำ
มันสิตกหน้าแล้งคักเลยเนาะ
ถ้าเป็นไอ้เดือนเผาสิเป็นเดือนปะเปาะเดือน 3 แล้วเนาะ
เออ
เดือน 3 แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
3 ใกล้ละ ใกล้สิเข้าเดือน 4 พุ่นแล้ว เดือน 3 มา 3 ค่ำหลายมื้อเลย
เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้นะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดติดตามช่องแม่น้องวายุเนาะ ฝากด้วยพี่น้อง
ฝากเด้อพี่น้อง ช่องแม่น้องวายุ
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดติดตามให้เด้อพี่น้อง เพื่อสิมีพลาดคลิปหน้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี
สำบายดีก่อนแล้วเนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้อง มื้ออื่นพ้อกันอยู่บ้านบ่าวภูไท บอกไว้ล่วงหน้านะพี่น้องเนาะ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี